Civic เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยมาจากเจ้าของเดิมเลยคันนี้เป็นของ rare หายากมากนะครับผมเป็น Honda Civic ปี 2019 1.5S นะครับผมเจ้าของเดิมใช้งานมาน้อยมากครับวิ่งมาเพียงอยู่ที่ 66,000 กว่ากิโลเองนะผมคันนี้ผมตั้งขายไว้อยู่ที่ 698,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ 11,600 บาทเองนะครับผมคันนี้เนี่ยประหยัดกว่าป้ายแดงไปเกือบ 500,000 กว่าบาทเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถว่าเจ้าของเดิมมีทำอะไรบ้างแต่สายแต่งรถเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับผมซื้อไปจบด้วยคันนี้เลยนี่ครับฝากระโปรงมีใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม Honda แดงนะผมลิ้นข้างลิ้นหน้าเจ้าของเดิมลิ้นหลังทำให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับ ล้อแม็กนะครับผมเป็นยางปี 2021 ของ Bridgestone นะครับผมแต่ว่ายางเนี่ยเจ้าของเดิมยังแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผมนี่ครับลิ้นข้างนะครับผมฝากระโปรงโทษทีครับผมในส่วนของกระจกข้างใส่ Kevlar มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ฮะที่ผมบอกว่าผมยังไม่ได้ล้างไม่ทำอะไรเลยเนี่ยให้มาดูครับการรอยที่เจ้าของติดมาเนี่ยยังมีรอยคราบการใช้งานอยู่เลยนะครับผม มาดูในส่วนของด้านท้ายกันครับว่าด้านท้ายเป็นยังไงบ้างแล้วก็ในส่วนของท่อคันนี้เจ้าของเดิมมีใส่มานะผมเนี่ยเดี๋ยวฟังเสียงท่อกันเลยครับว่าเสียงท่อเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคครับในส่วนของเสียงท่อก็หล่อๆเพราะๆเลยผมบอกเลยว่าคันนี้จบแน่นอนนะครับผมแล้วโครงสร้างรถเป็นยังไงบ้างนี่ฮะน็อตเดิมเลยไม่ได้มีรอยไขเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ที่เก็บยางอะไหล่นะครับผมนี่ฮะยางอะไหล่ไม่เคยออกมาใช้เลยนะผมรอยซีลจากโรงงานมายังมีเศษฝุ่นในการใช้งานคือยังไม่ได้ล้างไม่ทำอะไรเลยตัวรถเนี่ยผมต้องล้างขัดสีเคลือบแก้วให้นะครับผมรถก็จะหล่อเงา ขับไปพร้อมใช้งานเลยคันนี้ไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้วนะครับผมโอเคครับต่อมาจะเป็นส่วนของภายในรถคันนี้นะครับผมนี่ครับเริ่มจากพวงมาลัยรถเลยนะครับผมพวงมาลัยยังเดิมๆเลยนะครับผมนี่ครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 69,000 กว่ากิโลนะครับผมคอนโซลหน้านะครับผมกิบเลยสภาพเบาะนะครับเดี๋ยวดูเลยว่ารถ 60,000 โลเนี่ยสภาพเบาะเป็นยังไงสมกับสภาพเบาะแน่นอนนะครับผมเจ้าของเดิมเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวดูในส่วนของด้านท้ายรถกันเลยครับ ผมต้องฟอกเบาะทำความสะอาดภายนอกภายในให้ทั้งคันเลยนะผมคันนี้นะฮะสำหรับภายในรถก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับต่อมาผมจะพาไปดูส่วนของสภาพห้องเครื่องรถยนต์นะครับว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาดูแลรักษาเป็นยังไงแต่เครื่องเดิมนะครับผมคันนี้นี่ครับมีใส่มานะผมเป็นของแต่งนะครับผมกันเครื่องนะครับผมส่วนตัวรถเนี่ยนี่ครับเดี๋ยวให้มาดูนะครับผม นี่ครับข้างเดิมเลยนะครับผมแล้วก็ดูในส่วนของข้างฝั่งนู้นนะครับผม ข้างเดิมเลยนะครับผมนี่ครับ mark color โรงงานก็ยังอยู่ตรงครบหมดเลยนะผมคันนี้เนี่ย เจ้าของเดิมเขาไปแต่งฝากระโปรงมานะครับลูกค้าครับแต่ว่าเครื่องยนต์ทุกอย่างปกติหมดเลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมตัวรถเนี่ยผมรับประกันของศูนย์ Honda ว่าถ้ามีปัญหา 1 ปีหรือ 10,000 กิโล ลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยสามารถขับรถเข้าไปซ่อมที่ศูนย์ Honda เลยทั่วประเทศนะครับผมตัวรถเนี่ยรับประกันว่าถ้ามีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำกอไมล์ผมซื้อคืนเลย ระบุในสัญญาซื้อขายไว้ชัดเจนนะครับผมคันนี้เนี่ยจะเป็นสภาพเดิมๆที่เพิ่งเข้ามา ผมทำเสร็จแล้วสวยแน่นอนนะผมโอเคเดี๋ยวมาทวนกันอีกทีหนึ่งคันนี้เป็น Honda Civic 1.5 S ปี 2019 เจ้าของเดิมเนี่ยวิ่งมาเพียงอยู่ที่ 69,000 กว่ากิโลใช้งานมาน้อยมากเลยนะครับผมตัวรถเนี่ยผมตั้งขายอยู่ที่ 698,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ 11,600 บาทเองนะครับผมคุ้มกว่าซื้อป้ายแดงไปอยู่ที่เกือบ 600,000 กว่าบาท 500,000 กว่าบาทเลยนะผมโอเค ก็ฝากด้วยกันนะผมคันนี้แป๊บเดียวผมขายแน่นอนนะครับ